เกิดอะไรขึ้นกับประเทศที่เศรษฐกิจใหญ่อันดับท็อปของยุโรปนะครับเยอรมนีกลับกลายเป็นคนป่วยแห่งยุโรปอีกครั้งแล้วหรือเปล่า หลังจากเดินหน้าเข้าสู่สภาวะถดถอยเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก 6 เดือนข้างหน้าอีก 3 ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามมาไว้นะครับหรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะในคลิปชวนคุยเรื่องของหนึ่งในประเทศระดับท็อปในยุโรปนั่นคือทางเยอรมนีนั่นเองนะครับซึ่งล่าสุดนะครับมีการรายงานว่าเยอรมนีเนี่ยกำลังเข้าสู่การเป็นคนป่วยแห่งยุโรปอีกครั้งเลยครับคือหลายคนอาจจะงงนะครับว่าเยอรมนีเนี่ยนะเป็นคนป่วยแห่งยุโรปเพราะว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่แบกเขตเศรษฐกิจของยุโรปเลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่าเป็นพี่ใหญ่เดอะแบกพอๆกับทางฝรั่งเศสเลยนะหลังจากที่ทางอังกฤษเนี่ยนะครับตบเท้าออกจากยุโรปนั่นเองนะครับแต่ว่าลีนี้เนี่ยคนป่วยแห่งยุโรปเนี่ยไม่ได้เพิ่งมีครับเยอรมันเองเนี่ยเคยเป็นคนป่วยแห่งยุโรปจริงๆในประมาณต้นทศวรรษที่ 2000 ครับก็คือในช่วง 1990 นะครับจนถึงต้นปี 2000 เนี่ยนะฮะก็เยอรมนีเนี่ยอยู่ในสภาวะที่เศรษฐกิจไม่ดีเลยนะครับถดถอยฮะค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับปัญหาประชากรค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเขาคาดการณ์ว่านี่กำลังจะเข้าสู่ยุคนั้นอีกครั้งแล้วหรือเปล่าครับถึงแม้ว่าเยอรมนีจะเป็นประเทศที่เป็นพี่ใหญ่ในยุโรปนะครับแต่ก็มีความอ่อนแอเช่นเดียวกันนะครับหลายด้านนั้นหนึ่งคือเรื่องของพลังงานที่พึ่งพาทางรัสเซียค่อนข้างเยอะนะครับแต่นั้นเนี่ยหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับสงครามยูเครนรัสเซียก็ทำให้เยอรมนีจำเป็นต้องลาจากพลังงานราคาถูกจากทางรัสเซียซึ่งทำให้ต้นทุนพลังงานของเขาเนี่ยสูงขึ้นปรี๊ดนะครับนำไปซึ่งเรื่องของการเกิดเงินเฟ้ออย่างมหาศาลค่าครองชีพประชาชนสูงขึ้นนะครับนำไปสู่การประท้วงมากมายรวมถึงต้องใช้แพ็กเกจนะครับมาอุดหนุนราคาพลังงานด้วยเพื่อให้ประชาชนเนี่ยนะครับอยู่ได้นั่นเองฮะและต้องยอมรับนะครับว่าล่าสุดในรัฐบาลใหม่เนี่ยนะครับก็แก้ปัญหาได้ไม่ค่อยดีครับประชาชนไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้นะครับผู้นำหญิงแกร่งท่านนี้นะครับคุณอังเกลาเมอร์เคิลเนี่ยนะฮะที่แบบว่าครองใจคนเยอรมันกว่า 16 ปีเลยครับและนอกจากความอ่อนแอด้านพลังงานแล้วนะครับจะมีความอ่อนแอด้านของการส่งออกด้วยนะครับคือเยอรมนีเนี่ยพึ่งพาการส่งออกค่อนข้างเยอะนะครับถ้าวันนี้เนี่ยช่วงนี้เศรษฐกิจค่อนข้างถดถอย demand ลดลงเนี่ยการส่งออกก็ชะงักชะงันไปด้วยนะครับรวมถึงความสามารถการแข่งขันเนี่ยเยอรมนีเป็นประเทศที่อันหนึ่งคือ ค่าแรงสูงนะครับรวมถึงตัวของประชากรเนี่ยเริ่มเป็นผู้สูงอายุมากขึ้นทำให้แรงงานในประเทศเนี่ยลดน้อยถอยลงไปครับอีกทั้งคนในประเทศเยอรมนีเนี่ยก็เป็นคนที่มีวินัยนะครับการออมเนี่ยค่อนข้างสูงครับฟังแล้วดูดีถูกไหมครับแต่การออมค่อนข้างสูงทำให้การบริโภคในประเทศเนี่ยนะครับไม่ค่อยสะพัดสักเท่าไหร่นี่ก็เป็นหนึ่งในปัญหานะครับรวมถึงนะครับการเปลี่ยนแปลงเรื่องของทางดิจิทัลนะครับถึงแม้เยอรมนีเนี่ยจะเป็นประเทศที่แบบว่าก้าวล้ำนะครับด้านของวิศวกรรมนะครับดูดีมากเลยแต่ในเชิงของดิจิทัลเนี่ยนะครับค่อนข้าง adopt ได้ช้ากว่าประเทศอื่นๆครับกล่าวคือเทคโนโลยีนวัตกรรมดีจริงนะครับแต่เชิงดิจิตอลเนี่ยยังค่อนข้างตามหลังที่อื่นเยอะอยู่พอสมควรครับและล่าสุดนะครับจากเหตุการณ์เรื่องของเงินเฟ้อที่มากมายนะครับจากเหตุการณ์เรื่องของเศรษฐกิจถดถอยไปทั่วยุโรปปัญหาค่าครองชีพสูงขึ้นนะครับรายจ่ายของรัฐบาลเนี่ยนะฮะก็มีการขาดดุลกันเพียบด้วยนะอีกทางนะครับยังไม่รวมเรื่องของค่าใช้จ่ายด้านการทางทหารนะครับที่ปรังบาเดมีการเพิ่มงบในฝั่งของกลาโหมเพิ่มเติมขึ้นนะครับอันเนื่องมาจากว่าความเสี่ยงสงครามดูเหมือนจะไม่จบง่ายๆนั่นเองนะครับซึ่งล่าสุดนะครับเยอรมนีเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ถูกคาดการณ์นะครับว่าจะเกิด recession นะหรือเข้าสู่ถดถอยในปีนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผ่านมาหลายเดือนแล้วนะครับก็ทำให้ชัดเจนแล้วว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเข้าสู่ถดถอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคำถามคือการที่เยอรมันเนี่ยเข้าสู่ถดถอยเนี่ยมันน่ากังวลแค่ไหนจะส่งผลกระทบต่ออะไรบ้างนะครับต้องบอกเลยว่าส่งผลกระทบเยอะเลยนะฮะอย่างแรกนะครับสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับหรือว่า EU เนี่ยนะก็มีพี่ใหญ่คือเยอรมนีถูกไหมฮะเป็นคนที่เป็น proxy สำคัญของภูมิภาคนี้นะครับแล้วเนี่ยพอเยอรมนีเนี่ยซบเซาไปนะครับหรือแห้งเหือดไปเนี่ยทั้งภูมิภาคเนี่ยดูเหมือนจะกระทบด้วยนะครับเพราะหากเจาะลึกเรื่องของตัวของเศรษฐกิจจริงๆเนี่ยครับเยอรมนีเนี่ยเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโซนยุโรปเลยนะครับโดยคิดเป็น30%นะครับของผลผลิตทางด้านเศรษฐกิจของกลุ่มนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นคู่ค้าที่ใหญ่ที่สุดนะฮะก็เรียกว่าใหญ่เกินครึ่งหนึ่งของประเทศในสหภาพยุโรปเลยครับก็หมายความว่ายุโรปเนี่ยนะครับค้าขายกันเนี่ยนะหลักๆเกินครึ่งเนี่ยก็คือไปทางเยอรมนีครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าถ้าเยอรมนีฟุบไปนะก็จะกระทบต่อประเทศกลุ่มสมาชิกเป็นอย่างมากเลยนะครับทั้งเรื่องของเศรษฐกิจโดยรวมนะครับหรือเรื่องของการค้าขายการเทรดการส่งออกการทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจของประเทศสมาชิกด้วยนะครับถึงแม้ว่าตัวเงินเฟ้อเนี่ยจะดูเหมือนจะค่อนข้างลดลงมาแล้วนะครับเหลือราวๆ 6.1% เนี่ยนะฮะแต่ก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่สูงอยู่ดีนะเมื่อเทียบกับประเทศแบบพัฒนาแล้วที่อื่นนะครับอีกทั้งเนี่ยจะมีการเติบโตนะครับฟื้นตัวที่ช้าด้วยนะหลังจากเกิดโควิด -19 ที่ผ่านมาครับซึ่งหากเทียบในประเทศกลุ่มยุโรปทั่วๆไปเนี่ยนะครับยุโรปยูโรโซนเนี่ยนะเติบโตเนี่ยประมาณ 0.1% นะครับก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าเติบโตดีไหมนะ 0.1% ก็เหมือนจะย่ำอยู่กับที่เลยนะครับแต่ทางเยอรมนีนี่นะครับติดลบไป 0.3% ครับต้องอย่าลืมนะครับว่าปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเยอรมนีเนี่ยหดตัวไป 0.5% นะครับในไตรมาสสุดท้ายครับพอเป็นอย่างนี้ก็ตัวเลขก็คือชัดเจนนะครับเยอรมนีเข้าสู่สภาวะถดถอยเป็นที่เรียบร้อยเหตุผลก็อย่างที่รู้กันครับว่าเรื่องของภาคครัวเรือนนะครับค่าครองชีพที่สูงขึ้นปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อพอค่าครองชีพมันสูงเนี่ยนะครับกำลังการจับจ่ายมันก็น้อยลงคนก็สเปนได้น้อยลงต้องรัดเข็มขัดกันมากขึ้นถูกไหมเรื่องของพลังงานเองก็ตามทำให้ภาคบริโภคในประเทศเนี่ยซบเซาอย่างมากครับซึ่งปกติเนี่ยประเทศที่ยักษ์ใหญ่พวกนี้นะครับก็คือภาคการบริโภคเนี่ยจะกินสัดส่วนค่อนข้างสูงครับอย่างอเมริกาเองก็ 60% ต่อ GDP กล่าวคือแค่บริโภคกันเองเนี่ยเศรษฐกิจมันก็หมุนแล้วนะครับแต่ว่าถ้าวันนี้เนี่ยเงินเฟ้อสูงเนี่ยนะครับประชาชนแบบกระเป๋าฉีกเนี่ยก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยโดยรวมก็ซบเซาเหมือนกันครับถ้าดูกราฟนะครับการใช้จ่ายในภาคของการบริโภคเนี่ยก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับประมาณ 1.2% ซึ่งนักวิเคราะห์เนี่ยก็ชัดเจนนะครับก็เหตุผลก็คือเกิดมาจากสงครามยูเครนรัสเซียนั่นแหละนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องโครงสร้างพลังงานที่อ่อนแออยู่แล้วเนี่ยเยอรมนีเนี่ยก็เลยเจ็บหนักเลยทั้งเรื่องเกี่ยวกับพวกอาหารนะครับที่ต้องนำเข้านะจากทั้งยูเครนเองจากที่อื่นเองก็ตามนะรวมถึงพลังงานที่นำเข้าจากทางรัสเซียเนี่ยก็กระทบทั้ง2เด้งครับทำให้นักวิเคราะห์นะครับเริ่มมองว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยจะค่อนข้างซ้ำรอยหรือเปล่ากับการที่เยอรมันเคยเป็นคนป่วย ของยุโรปในช่วงปี 2000 นะครับหากย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่เยอรมนีเนี่ยมีการว่างงานค่อนข้างสูงครับเศรษฐกิจก็ซบเซาอีกด้วยซึ่งตอนนั้นมีปัญหาเรื่องของกฎหมายแรงงานนะครับที่มีความเข้มงวดมากๆนะแล้วก็การจ้างงานเนี่ยนะครับที่โครงสร้างการจ้างงานที่ไม่ดีเลยครับมันจึงขัดขวางการสร้างงานนะครับแล้วก็การเติบโตทางเศรษฐกิจด้วยนะครับมีต้นทุนแรงงานเนี่ยที่สูงมากๆอีกทั้งนะครับระบบสวัสดิการสังคมเนี่ยนะครับที่ทำให้เอื้อต่อการแข่งขันที่ยากยิ่งขึ้นครับกล่าวคือในช่วงนั้นเนี่ยภาคแรงงานหรือภาคการจ้างงานเนี่ยนะครับแข่งขันไม่ได้กฎหมายกฎเกณฑ์อย่างที่เข้มงวดนะครับรวมถึงนะครับมีการปฏิรูปที่ค่อนข้างล่าช้าอีกด้วยอุตสาหกรรมของเยอรมันเนี่ยแข่งขันไม่ได้เลยไหมครับปัญหาเรื่องของการจ้างงานกฎหมายที่เข้มงวดเกินไปสวัสดิการที่มีมากเนี่ยมันก็เลยแบบว่าแข่งขันกันยากเศรษฐกิจก็เลยถดถอยรวมถึงเนี่ยพอประชากรเป็นผู้สูงอายุที่เพิ่มเติมขึ้นเนี่ยก็เรื่องคือเรื่องของการขาดแคลนแรงงานนะครับ2คือค่าใช้จ่ายในเชิงของสาธารณะเนี่ยเติบโตขึ้นมากเงินบำนาญนะครับการรักษาต่างๆนาก็เติบโตขึ้นด้วยครับแล้วทำให้เป็นการกดเศรษฐกิจให้มันไม่โตในช่วงนั้นและซึ่งช่วงนี้เนี่ยมันก็มีความสอดคล้องกันไม่มากก็น้อยนะฮะอีกทั้งนะครับหนึ่งในประเทศที่ค้าขายกับเยอรมันค่อนข้างสูงก็คือตัวของจีนเนี่ยนะครับการเปิดเมืองของจีนก็ไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจอะไรมากทำให้หนึ่งในความหวังนอนนิดของเยอรมนีเนี่ยก็เหมือนจะฟุบลงไปด้วยนะครับสัญญาณการถดถอยเนี่ยเริ่มที่จะชัดขึ้นนะครับหลังจากบริษัท BASF นะครับซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวกับเคมีภัณฑ์นะครับซึ่งบริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทที่ใหญ่สุดในโลกใบนี้เลยนะครับก็เป็นอุตสาหกรรมหลักของเยอรมนีเนี่ยมากว่า 157 ปีครับและสุดเนี่ยประกาศเตรียมปลดพนักงานกว่า 2,600 ตำแหน่งเลยนะครับก็เนื่องจากวิกฤตพลังงานนั่นแหละครับทำให้เยอรมันเนี่ยเข้าสู่สภาวะถดถอยนะครับและฝั่งตัว IMF นะครับก็ประเมินว่าเยอรมนีเนี่ยในปีนี้ทั้งปีจะถดถอยประมาณ 0.1% ครับดังนั้นนะครับพอพี่ใหญ่เยอรมนีเนี่ยครับที่มีสัดส่วน GDP ประมาณ 30% ของสหภาพยุโรปเนี่ยนะฮะพอ มีปัญหาแบบนี้เขาถูกเรียกว่าเป็นงอแงนะครับเด็กน้อยมีปัญหานะครับของยุโรปนะฮะทำให้ทางเหล่านักลงทุนเนี่ยก็ลังเลใจว่าจะลงทุนในแถบนี้หรือเปล่าเพราะพี่ใหญ่กลายเป็นเด็กน้อยมีปัญหาซะแล้วนะครับนั่นก็หมายความว่าเยอรมนีเนี่ยพับประเทศเดียวนะฮะทำให้ยุโรปทั้งหมดก็มีปัญหาไปด้วยทั้งหมดเลยนะครับเพราะต้องพึ่งพาเยอรมนีค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งนี้จะจบอย่างไรก็ต้องรอดูกันปีหน้าเลยว่าจะฟื้นกลับมาได้ไหมตามที่เขาคาดการณ์นะครับแต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับปัญหาพลังงานวันนี้เนี่ยยังไม่ได้ราคาลดลงไปเลยนะฮะล่าสุดเนี่ยทาง กลุ่ม OPEC Plus นะครับซาอุดิอาระเบียก็ทำการลดกำลังการผลิตเพื่อจะตรึงราคาน้ำมันอีกแล้วครับท่าน รวมถึงสงครามยูเครนรัสเซียไม่ได้จบง่ายๆนะครับก็ต้องดูว่าใครจะเจ็บใครจะทนไม่ไหวกันยุโรปหรือเปล่า หรือว่าทางรัสเซีย หรือว่าทางจีนหรือซาอุดิอาระเบียนะครับแต่บอกเลยว่ายิ่งยื้อนานเยอรมนียุโรปยิ่งแย่นะครับวันนี้ขอบคุณที่คนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property นะฮะและขอลา1วิธีนะกดติดตามช่องนี้ให้ถึง1ล้าน sub ไปเลยครับสำหรับการที่จะฟังความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเชิงลึกนะครับให้กดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนะครับผมจะไปรวบรวม research เนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับในห้องเรียนวงในนะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเชิงลึกนะครับรวมถึงมุมมองความคิดจากนักลงทุนดังๆเนี่ยนะฮะก็ห้ามพลาดห้องเรียนวงในเลยกดสมัครข้างล่างนี้ได้เลยนะครับคอนเทนต์ครอบคลุมไปถึงพวกสินค้าโภคภัณฑ์ทองคำนะครับหุ้นเทคโนโลยีแล้วก็คริปโตเคอเรนซีครับขอบคุณทุกคนนะสุดท้ายเจอกันนะครับถึงที่นั่นกว่าก็เลยก่อนสวัสดีครับ การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับแต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับและก็คาดการณ์ได้คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก6เดือนข้างหน้าอีก3ปีข้างหน้าอะไรกำลังจะมาอะไรกำลังจะมีความเสี่ยงมีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัยดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.